เออเออ สีแบบบ่
ทำกระท่อม
ผมชอบ
ครับ สวัสดีครับ
เทบอลกุยลีแน่นอน
วันนี้ครับก็มาเพิ่มความเย็นกันนะครับ
กุยลีนไตรไปรบกวนนี่สักหน่อย
คือ
ไม่กุยอังสักไตร
ขับ ขับแล้วพัดลมมันหมดแรงครับนี่
ปัจจัยความรายการเลื่อน
พอดีเราก็ให้ช่างจัดพัดลมใหม่เลย ช่างบอกว่าตู้ตันแต่ช่างเอาน้ำฉีดให้บอกว่ามีแต่โคลนครับ <laughs> สงสัย สงสัยโคลนมันจะเข้าไปอยู่ในตู้แอร์ ก็เลยทำแบบประหยัดประหยัดครับ เราไม่ค่อยมีตังค์
ดีไม่เจอไอ้เหลือมในนั้นอ่ะ
<laughs> เราไม่ค่อยมีตังค์ครับเราก็ทำแบบประหยัดประหยัดกันไปครับ เฉพาะแต่พัดลมนี้ ช่างบอกว่าไม่แพงเท่าไหร่ดอก ใช่ไหมช่าง พัดลมไม่แพงหรอกเนาะ <laughs> ก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวเสียเขาจัดการให้ เดี๋ยวเสียเขาโอนตังไปให้ช่างเอง แล้วเวลาเราคิดตังค์แล้วตังค์เราก็เหลือน้อย <laughs> ใช่ไหมช่าง
ครับ ไปจะลองพบกันได้ไหม ไปกู้ทุกคนยัง เห็นแล้วเห็นแล้วนี่
ช่างเก็บสายให้ผมด้วยเด้อ
ครับไม่ใช่ว่าสายอะไรเนี่ย
สายไอ้ที่เขาต่อแตร และแตรผมยังไม่ได้ใส่ นี่ครับ หน้ารถก็ไม่ได้เช็ด แล้วก็ถามหาแต่เอเนาะช่างเนาะ เออ ประสบแอร์รถยนต์นี่ครับ เบอร์โทรครับอยู่กับเสื้อเลย แปดไอศูนย์แปดเก้าห้าศูนย์เก้าห้าห้าหกสี่ บ้านตะเป็ก <laughs> เปลี่ยนพัดลมใหม่ก็หายห่วงแล้วทีนี้ ให้ให้
ฮะ ดูตรงจูลตรงนู้นตรงนี้ตรงนู้นบัตร
ให้มัน ส่วนคันมิซูคันนี้ ก็ อะไรนะหมอตาลทำอะไรนะ
ล้างตู้แล้วก็แวกน้ำยางเลย
ล้างยังไงอะล้างเหมือนผมล้างเมื่อกี้ป่ะ
ใช่ล้างแบบนี้
เปิดไหลเหมือนกัน อ๋อ
ล้างให้สะอาด
แล้วจะฉีดน้ำเข้าไปได้ยังไงไหน
แกะออกมาเหมือนกันเลย แกะมาล้างพัดลมล้างอะไรหมดแบบนี้แหละเหมือนกันแต่ไม่ได้เปลี่ยนอะไร แล้วก็อัดแก๊สน้ำยาไปนะ
อ๋อนี่หมอตาลก็ไล่ระบบเหมือนกัน
เหมือนกัน
ส่วนผมก็นี่ครับ พัดลมตัวนี้ ใช้ใช้ไปแล้วมันหมดแรงครับ มันหมดแรงมันหมุน หมุนบางทีมันก็แรงบางทีมันก็ ไม่แรงครับ <laughs> พูดเข้าใจยากจังเนาะ บางทีมันก็แรงบางทีมันก็ไม่แรง พูดในงงเลยคนฟังงงเลย แล้วก็เมื่อกี้ก็ถามช่างช่างบอกว่าอะไรข้างในมันแบบทุ่นอะไรมันเสื่อมว่างั้น มันมัน เสื่อมบางทีมันวิ่งมันอยู่ในปกติของมันมันก็แรงครับมันก็เย็นเจี๊ยบเลย แต่มันเป็นมานานแล้วแหละ มันเป็นมานานแล้วผมก็ ผสมไปอันนี้แหละได้โอกาสครับก็เลยเปลี่ยนใหม่ไป เปลี่ยนจัดใหม่ไปเลย ค่อยทำกันไปครับวิ่งงานได้เงินก็ค่อยสะสมทำทีละนิดครับ วันนั้นก็เอเอไอ ตอนนั้นวิ่งก็ได้ยาง นี่กันชนช่างเตี้ยเขาก็ทำให้แล้วครับ เดี๋ยวพอเสร็จก็ เราก็จะไปใส่ใส่กันชน ช่างเตี้ยทำกำลังถูกำลังขัดอยู่นั่นแหละ แล้วพอวิ่งอีกสักพักหนึ่งก็ยางอีก สองเส้น <laughs> มีแต่รายจ่ายครับ รายรับไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
ผมเหลืออีกสองเส้น
<laughs>
ทำเองก็ได้
มีแต่รายจ่าย
จะได้ยางก่อนค่อยทำเอง ยังไม่มีตังค์ซื้อยาง
<laughs>
ธรรมดาพี่
ไม่สำคัญเราต้องเอมันต้องเย็นก่อน
แต่เรื่องเย็นมันก็พอใช้ได้อยู่
เนี่ยนะเราเราต้องขับแบบให้มันสบายใจไง
ติดฟิล์มด้วยนะ
ฟิล์มอีกครับนี่เหลือฟิล์มอีกฟิล์มก็ พันห้าแล้วมั้ง
เคย
ฟิล์ม
ฟิล์มตามแบบธรรมดาไม่แพงครับประมาณพันกว่า ของผมตั้งเท่าไหร่สองพันสาม แต่ต้องไปเคลมไม่ได้เคลมซ้ำ
อืม
สองปีสามปีแล้ว
อืม นี่ก็ต้องติดฟิล์มอีกแล้วก็
ดูมันโดนน้ำค้างมันก็เลื่อนไปเรื่อยเลื่อนไปเรื่อยเกือบขาดหน้าแล้ว
สักพักหนึ่ง อืม
ติดไอ้นั่นอ่ะกล้องไอ้ที่ติดจับโทรศัพท์อ่ะ
อืม
สั่นๆตอนน้ำค้างลงปั๊บมันก็ยืดออกเรื่อยเรื่อยไปเรื่อยเชื่อมมันออกอ่ะ
อันนี้ก็ ยังไม่ได้โอนนะครับ โอนก็หมื่นกว่าบาท
สติ๊กเกอร์กรมทางหลวง
ติดไว้คู
ต้องไปโอนอีกหมื่นกว่าบาท ก็ ค่อยวิ่งไปสะสมเงินไป ซ่อมไปเดี๋ยวมันก็อยู่ตัว ถ้ามันอยู่ตัวเมื่อไหร่นั่นก็เป็นของเรา เราอย่าไปรีบอย่าไปร้อนมัน ใจเย็นๆ
โอ้ เอารถเจ็บมันไปก่อน
ซ่อมไปเรื่อยๆทับไปเรื่อยๆ
ได้ล่างเลยขับลุยฝนมาเมื่อวานนี้อุ้ย
อืมปีหนึ่งล้างทีหนึ่ง
เวลานี้มันหนักไม่วิ่งดินติด
ปีหนึ่งล้างทีหนึ่ง
เหมือนไปขึ้นโรงโม่ขึ้นแต่ช่างอ่ะ
อืม
ไอ้ขึ้นช่างรถเปล่าตกใจหมดเลยห้าร้อยเอ้ยห้าพันสองร้อยกิโล ไอ้เรางงเฮ้ยรถมาน้ำหนักมาจากไหนวะ ที่ไหนได้ดิติดล้อที่ไหนเต็ม ติดคานอยู่ในปอน
ฮะ
สตาร์ทเปิดเอ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว ช่างเก็บรายละเอียดแล้ว สตาร์ทเปิดแอร์แล้ว
วางน็อตเกินนะ
ฮะ
วางน็อตเกิน เออ ทำมาเกิน
ต้องหาอะไรมาปิดตรงนี้เนาะ ใช่ไหม เนี่ย ใช่ไหม เพราะมันเข้าไอ้ตรงนี้แหละเนาะ
กับรองเท้าเรา
ฮะ
กับรองเท้าด้วย ข้างรองเท้าด้วย เวลาเราขึ้นไปเพื่อนรถอันนั้นเป็น
เออ
มันก็จะ
ครับเดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับผม